วิธีกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป KMA ธนาคารกรุงศรี หมดปัญหาลืมกระเป๋าสตางค์หรือไม่มีบัตร ATM เพราะตอนนี้ถึงไม่มีบัตร ATM ก็ถอนเงินสดที่กรุงศรี ATM ทั่วประเทศได้กว่า 6,600 ตู้ ตลอด 24 ชั่วโมง ฟรีไม่คิดค่าธรรมเนียม ธนาคารกรุงศรีอำนวยความสะดวกให้ท่านกำหนดถอนเงินครั้งละไม่เกิน 30,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อวัน ด้วยบริการกดเงินไม่ใช้บัตรบนแอป KMA ให้คุณรับรหัสถอนเงิน 6 หลักที่ได้จากแอป KMA ไปกดเงินสดที่ตู้ธนาคารกรุงศรีได้เอง โดยไม่ต้องมีบัตร ATM โดยใช้รหัสถอนเงินที่ได้รับมีอายุการใช้งาน 5 นาทีนับจากทำรายการ มาดูวิธีกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป KMA ธนาคารกรุงศรีได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป KMA ธนาคารกรุงศรี ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป KMA ธนาคารกรุงศรี เลือกเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสผ่านแอป KMA ที่หน้าจอหลักเลือกกดเงินไม่ใช้บัตร เลือกบัญชีที่ต้องการกดเงินไม่ใช้บัตร ระบุจำนวนเงินที่ต้องการกดเงินไม่ใช้บัตร จากนั้นกดถัดไป หน้าจอจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องการกดเงินไม่ใช้บัตร ให้กดถัดไป ให้ตรวจสอบและยืนยันรายการ จากนั้นกดยืนยัน หน้าจอจะแสดงรหัสถอนเงินซึ่งเป็นตัวเลข 6 หลัก ให้ท่านนำรหัสถอนเงินนี้ไปถอนเงินที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงศรี โดยรหัสถอนเงินที่ได้รับมีอายุการใช้งาน 5 นาทีนับจากทำรายการ ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงศรี กดเลือกบริการไม่ใช้บัตร เลือกภาษาไทย จะเข้าสู่หน้าจอเลือกรายการ ให้เลือกกรุงศรีแอป ระบุเบอร์มือถือที่สมัครแอป KMA จากนั้นกดถูกต้อง ระบุจำนวนเงินที่ต้องการถอน จากนั้นกดถูกต้อง หน้าจอจะแสดงข้อความเครื่องสามารถจ่ายเงินได้แค่ 30,000 บาท และจ่ายธนบัตรประเภท 100 500 1,000 ให้ท่านตรวจสอบยอดเงินที่ต้องการถอน จากนั้นกดถูกต้อง ใส่รหัสถอนเงินเป็นตัวเลข 6 หลักที่ได้รับจากแอป KMA จากนั้นกดถูกต้อง หน้าจอจะแสดงข้อความกรุณารับเงิน ให้หยิบเงินจากช่องรับเงิน หน้าจอจะแสดงข้อความขอบคุณที่ใช้บริการ กรุณารับเงินและใบบันทึกรายการ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป KMA ธนาคารกรุงศรี หมดปัญหาลืมกระเป๋าสตางค์หรือไม่มีบัตร ATM เพราะตอนนี้ถึงไม่มีบัตร ATM ก็ถอนเงินสดที่กรุงศรี ATM ทั่วประเทศได้กว่า 6,600 ตู้ ตลอด 24 ชั่วโมง ฟรีไม่คิดค่าธรรมเนียม โดยถอนเงินครั้งละไม่เกิน 30,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อวัน ด้วยบริการกดเงินไม่ใช้บัตรบนแอป KMA ธนาคารกรุงศรี ท่านจะได้รหัสถอนเงิน 6 หลักที่ได้จากแอป KMA ไปกดเงินสดที่ตู้ธนาคารกรุงศรีได้เอง โดยไม่ต้องมีบัตร ATM โดยใช้รหัสถอนเงินที่ได้รับมีอายุการใช้งาน 5 นาทีนับจากทำรายการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ